ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว ช่างหนึ่งได้บัตรประจำตัวผู้บริจาคร่างกายนะครับมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับมาแล้วครับคือตั้งใจไว้ นานแล้วแหละคืออยากจะทำในสิ่งนี้ให้เพื่อไปแบบไปศึกษานะให้ลูกๆหลานๆได้ศึกษาถ้าเกิดวันนั้นมาถึงสมมติว่านะเอออะไรประมาณนั้นนะก็ทุกวันนี้ก็พยายามดูแลสุขภาพนะครับก็ทานแบบน้ำตาลน้อยมากแล้วก็ผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับดูแลสุขภาพแล้วปฏิบัติธรรมในระหว่างการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเลยอะไรประมาณนี้จนถึงเข้านอนอะไรประมาณนั้นนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยากแบบ มีมีมีเพื่อนถามมาหลายคนแหละว่า จะบริจาคร่างกายยังไงดีอะไรเงี้ยช่างหนึ่งเข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับบริจาคร่างกายมหาลัยสงขลานครินทร์เนาะเออพอเสร็จเขาก็เอ่อมี เอ่อในเว็บไซต์จะมีแบบแบบฟอร์มให้เราดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปริ้นไปที่ร้านปริ้นถ่ายเอกสารเสร็จเรียบร้อยก็กรอกรายละเอียดตามตามจริงอะเนาะแล้วเสร็จเรียบร้อยก็จะมีพวกพยานหรือว่าอะไรเงี้ยให้เขาเซ็นรับทราบแต่ต้องคุยกันก่อนนะคนในครอบครัวนะว่าเรามีเจตนาแบบไหนอย่างไรอะไรประมาณนั้นช่างหนึ่งก็คุยกับลูกๆช่างหนึ่งมีลูกสองคนใช่ไหมเอ่อลูกชายก็ยี่สิบหกด้วยแหละแล้วก็ลูกสาวนี่ยี่สิบสองย่างยี่สิบสองละอ่าประมาณนั้นแล้วก็คุณภรรยา เอ่อได้คุยก่อนหน้านี้กับเขาตั้งนานแล้วก็ เอ่อประมาณเป็นปีปีเป็นสองปีแล้วมั้งลูกโอเคลูกโอเคแต่ส่วนภรรยาเนี่ยเพิ่งมาบอกไม่นานนี้เองว่าจะบริจาคร่างกายนะครับก็ตอนที่ให้เขาเซ็นก็เรา อืมก็ทำใจนิดนึงว่าเขาก็ถามว่าทำไมถึงนึกอยากบริจาคร่างกายที่หนึ่งมีความคิดว่า ครั้งหนึ่งนะคือเราเกิดมาบนโลกนี้มัน มันก็โชคดีแล้วที่ได้เกิดมา มาบนโลกนี้แล้วแถมได้อยู่ในพุทธศาสนาและได้ศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้ฟังพระทำได้ทำสร้างกุศลนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ก็มีความสุขในระดับในระดับที่เรามีอยู่อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแหละ เอ่อก็เลย คุณภรรยาก็เลย เห็นเจตจำนงของเราอ่ะเราเราเราคิดว่ามันก็มีรายละเอียดนะข้างในหลายๆอย่างก็คือ เอ่อเวลาทำศพอ่ะสมมติว่าเราเราเสียใช่ไหมให้เขาแจ้งเสร็จเรียบร้อยเวลาทำศพนี่ทำยังไงถามคุณภรรยาคุณภรรยาบอกว่าจะเอ่อมันจะมีข้อสองข้อรู้สึกสองข้อนะจะให้เราเอ่อให้ให้ญาติเอาเอาเอาศพอ่ะกลับมาบำเพ็ญบุญกุศลเองไหมหรือว่าทางให้ให้ทางคณะเอ่อวิทยาศาสตร์นะเอ่อ คณะวิทยาเอ่อคณะวิทยาศาสตร์ใช่ทำฌาปนกิจเองไหมแล้วก็ประกอบพิธีเองไหมอย่างเงี้ยตอนแรกก็แฟนบอกว่าเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ถึงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละ อืมกลัวกลัวแบบกลัวเป็นภาระให้กับคนข้างหลังไงก็เลยก็เลยว่าขอเปลี่ยนนะเอ่อขอบคุณเธอผมเราขอเปลี่ยนนะผมขอเปลี่ยนนะว่าให้ให้ทางคณะ วิทยาศาสตร์เขาจัดการให้หมดเลยดีกว่าแล้วก็เข้าบำเพ็ญบุญกุศลเสร็จเรียบร้อยคือไม่อยากเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยาก คือเราไม่รู้ว่าคนข้างหลังจะอยู่เพื่อรอเราวันนั้นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ เจริญมรณสตินะความตายมันมีอยู่ตลอดเวลานะครับใช้ชีวิตด้วยความประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทสิไม่ประมาทนั่นเองก็ช่างหนึ่งก็คิดว่า ทำเราทำได้ เราก็อยากจะทำตอนนี้ร่างกายก็สุขภาพดีนะครับ แล้วก็เอ่อ เอาความดันความดันเบาหวงเบาหวานไม่มีนะโรคประจำตัวที่เคยเป็นก็หายหมดแล้วเพราะเราหันมาดูแลสุขภาพก็ได้รับปากกับคุณหมอที่เคยดูแลที่โรคประจำตัวของช่างหนึ่งนะเมื่อก่อนเคยเป็นไทรอยด์เป็นพิษสามรอบพอรอบที่สี่แล้วก็แบบมัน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 ไม่ไหวแล้วก็เลยสัญญารับปากกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีบอกว่าผมจะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น แล้วก็จะ พอหลังจากนั้นก็ ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นผอมลงตอนนั้นเกือบเก้าสิบโลตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงไม่ถึงแปดสิบอ่ะเออแล้วหันมาดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเออเราดูแลสุขภาพให้ดีแล้วบริจาคร่างกายดีกว่าชักชวนเพื่อนๆนะไปบริจาคร่างกายกันนะนี่ได้บัตรมาจริงๆได้บัตรมาวันวันเมื่อวานวันพระใช่ไหมเออได้มาวันพระพอดีช่างหนึ่งดีใจมาก ก็ บอกไม่ถูกนะคือปลาบปลื้มใจตัวเองอะนะคือเราเรามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่า เราตั้งจิตตั้งใจเองเป็นกุศลผลบุญนะให้ให้เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้อีกทีหนึ่งร่างกายของเรา แล้วก็ โอ้มีฝันฝันฝัน ฝันว่าก่อนหน้าวันก่อนก่อนหน้าบัตรที่จะมาเนี่ยฝันว่าเดินไปในเมืองเมืองหนึ่งนะเป็นเป็นเมืองเป็นตึกอะที่เขากำลังสร้างใหม่ มันจะมีแบบ ท่อท่อแบบท่อน้ำอะที่แบบมันพ่นมาจากข้างบนอะแล้วเดินเราก็เดินผ่านไปเราก็ชุ่มชื่น แล้วก็มีคนดูแลเราเราก็ไปถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้อ่ะอ๋ออากาศมันร้อนเขาก็เลยแบบต่อท่อน้ำไปแล้วก็พ่นลงมาเราก็จะได้เย็นไง เราจะไม่ร้อนไง เฮ้ยเออไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ก็ชักชวนเพื่อนๆเนาะเข้าไปที่เว็บไซต์นะแล้วก็สามารถก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็มา มามากรอกรายละเอียดกันได้นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขนะสุขภาพดีทุกอย่างสุขภาพดีดีหมด ไม่ดีอย่างเดียวคือมีโรคอยู่อย่างหนึ่งทิ้งช่างหนึ่งมีปัญหาอยู่อ่ะก็คือซับจางนั่นเองครับทำยังไงมันจะรวยสักทีเนาะ <laughs> งานก็ทำทุกวันนั่นแหละ แต่ก็ อ่ะนะ ทำทุกวันทำให้ดีที่สุดกันปัจจุบันสำคัญที่สุดกำหนดโฟกัสปัจจุบันแล้วเดินต่อไปแค่นั้นเองนะครับ อย่าท้ออย่าถอยให้กำลังใจตัวเองให้มากๆสูดหายใจลึก ฮึบแล้วเดินหน้าต่อไปและสร้างแต่บุญกุศลนะครับ และเราก็ก้าวเดินต่อไปในภพภูมิที่ดีกว่านี้ครับ อนุโมทนาสาธุบุญครับ